รถทุกคันออกรถ 1,000 บาท แถมผ่อน
1,000 บาท
คืออะไรผ่อน 1,000 บาทนะครับ ก็เหมือนคันนี้ค่างวดเท่าไหร่นะ 8,000 กว่าบาทใช่ไหม
อ่า
แต่ 9,000 แต่ปีนี้ผมให้พี่ผ่อนแค่1,000 เดียวที่เหลือผมออกให้ หรือจะเอาส่วนลด 100,000 ก็ได้ เรามาดูกับตัว 5 ประตูกับ 4 ประตูกันบ้างว่าต่างกันยังไงนะครับ คล้ายกันเหมือนกับตัวท็อปกับไม่ท็อปเลยครับพี่ คือแค่กระจังหน้าเท่านั้นนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเชิดหัวขึ้นเห็นไหมเป็นเหมือนไอ้ตรงไฟตัดหมอกอ่ะเป็นเชิดขึ้นถูกไหม
อืม
เป็นลูกน้ำหันหัวขึ้น ส่วนนั้นอ่ะเป็นเหมือนหันหัวลง เห็นไหมมันจะต่างกันประมาณนั้นนะ นะครับ ต่างกันแง่งๆตรงนี้แหละ ต่างกันที่ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ประมาณนี้นะ กับตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบขีดๆเห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับนะจะต่างกันเหมือนด้านหน้านะครับ ตัวนี้แต่งสเกิร์ตให้เหมือนกันแล้วนะครับ แต่ในเรื่องของแม็กนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆ เนื่องจากว่า ตัวนี้เราไม่ได้ใส่แม็กมา <laughs> เป็นแม็ก mazda ที่เก็บสัมภาระนะครับ ตัวนี้จะสามารถพับเบาะเก็บได้มากกว่านะครับผมนี่เก็บได้มากกว่าเห็นไหม นะครับ พับเบาะเข้าไป นะเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ วิธีการพับก็กดเลยครับ แล้วก็ซุกมันไปนะครับอุ้ยพับเบาะเรียบนะ ยาวนะครับ ใครที่ชอบปิกนิกบนรถนะครับ แล้วเขามีสปอยเลอร์มา สวยนะ ไอ้5ประตูหลังๆทำสวยนะครับผมนะ ก็ถือว่าเลิศนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังธรรมดาเห็นไหม หนังธรรมดานะครับ ออปชั่นข้างในเหมือนกันทุกอย่างนะพี่ แต่ในเรื่องของฝั่งของ 5 ประตูนะครับ ก็เหมือนที่บอกส่วนมากก็จะเป็นสี2 two-tone เนาะ อันนี้ก็จะเป็นขาวดำแล้วก็เป็นได้ตัว X ขึ้นมานะครับผมนะ ใครที่อยากรู้อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วย เหมือนเดิมครับโปรโมชั่นล่าสุดของเรา รถทุกคันออกรถ 1,000 บาท แถมผ่อน
1,000 บาท
คืออะไรผ่อน 1,000 บาทนะครับ ก็เหมือนคันนี้ค่างวดเท่าไหร่นะ 8,000 กว่าบาทใช่ไหม
อ่า
แต่ 9,000 แต่ปีนี้ผมให้พี่ผ่อนแค่1,000 เดียวที่เหลือผมออกให้ หรือจะเอาส่วนลด 100,000 ก็ได้ คนแนะนำให้อีก 10,000 นะครับ ใครสนใจ 10 สายแรกติดต่อมาที่เบอร์
087-770-4246 ค่ะ
หรือ add ไลน์มาที่ @popkk นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ